ดูลานจอดรถกว้างมาก ที่เหลือที่จอดเหลือบานเลยเมื่อกี้ไปรอคิวหารอที่จอดรถตั้งนาน ท้องฟ้าโปร่งสุดๆ อากาศดีเหมาะกับการใส่บิกินี่มาก และแล้วก็ถึงเวลาลงทะเบียนที่พักของเรานะคะ นี่ค่ะ หน้าตาที่พักเรา เรียกว่า Caravan เป็นบ้านหลังเล็กๆ สามารถเคลื่อนย้ายได้ นี่ภายใน ว้าวหมู not too bad very nice very new ว้าว แหลมเลยแหลมเลยหมู ว้าว แหลมเลย โอ้โห แหลมเลยหมู Welcome home หมู we ลืม flask for coffee coffee flask We can make and ไป sit down on the beach make coffee from here and ไป sit down on the beach
Yeah.
ทำไมวีไม่เอา
Where they sing? It's all right.
Welcome home.